ตอนที่ สิบเก้า เนี่ยภาพก็สายไปที่ซัตสึกิในอดีต เสียงมันก็จะทุ้มๆนะ เพราะว่าพี่ลดเสียงกล้องออก <laughs> เพราะว่าเสียงมันก้องมาก ในตอนนั้นเนี่ยซัตสึกิจากไปนานมาก ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่เห็นหน้าเธอ ผ่านไปหลายเดือนก็ยังไม่เห็นหน้าเธอ และผ่านไปอีกหนึ่งปีก็ไม่เห็นหน้าเธอ สุดท้ายก็กลายเป็นความทรงจำในอดีต หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่คุณป้า ซึ่งคุณป้าเนี่ยก็เอาของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้มัน แล้วมันเนี่ยก็เอาใบอะไรสักอย่าง ที่บ่งบอกได้ว่าไม่อยากไปทัศนศึกษา มาให้คุณป้าคนนี้เซ็น ซึ่งคุณป้าเนี่ยก็งงเลยนะ แต่มันก็ไม่สนแล้ว ถ้าเซ็นแล้วก็เอามาคืนผมด้วยนะ และภาพก็ตัดไปยังร้านอาหาร ซึ่งก็ได้เจอกับรุ่นน้องที่แสนจะน่ารัก ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ของขวัญจากเธอ แล้วมันก็ถามเธอว่าวันนี้ไม่ไปปาร์ตี้ที่บ้านซูซูของฉันเหรอ ซึ่งก็เป็นปาร์ตี้ของน้องสาว น้องสาวก็ให้ส่วนเพื่อนๆของไอ้เจ้าพระเอกมาด้วย แต่แล้วรุ่นน้องก็ต้องตาถลน เพราะว่าช็อกโกแลตที่ไอ้เจ้าพระเอกถืออยู่เนี่ย มันราคาตั้งเจ็ดพันเยน ใครเอาให้กันล่ะพอมันรู้เนี่ยมันถึงกับแห้วเลยอ๋อเชี่ยเจ็ดพันเยน แต่รุ่นน้องก็ไม่ว่าอะไร ถ้าเป็นของครอบครัวเนี่ย แต่ถ้าหากเป็นของแฟนเก่ามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พอเธอจากไปแล้วเนี่ยมันก็คิดถึงเรื่องซัตสึกิกับอิชิฮาระทันที ซึ่งมันเนี่ยก็ทักแชทไปหาซัตสึกิแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรตอบกลับมา แถมยังรู้สึกว่าเธอนั้นกำลังคบกับไอ้เจ้าแว่นอีกซะด้วย แล้วก็ถึงเวลาปิดร้านมันก็ต้องกลับบ้าน ซึ่งก็ได้เจอกับอ้าว แม่สาวคนนี้เข้ามาดักรออยู่ที่หน้าร้าน โอ้เธอสวย เธอแจ่มเลยวันนี้เนี่ย ซึ่งเธอเนี่ยก็มาขอโทษไอ้เจ้าพระเอก แล้วก็มอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ด้วยทำไมรังเกียจเนี่ยช่วยรับมันจะได้ไหม ซึ่งมันก็ปฏิเสธไปว่ามันนั้นไม่สามารถรับได้ แต่เธอก็บอกว่ารับได้สิ นี่มันช็อกโกแลตสำหรับเพื่อนเท่านั้น พวกเราเป็นเพื่อนกัน เมื่อกี้ก็ให้กับไอ้เจ้าแว่นไปด้วย แถมเธอยังบอกว่าอยากกลับมาคุยด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนจะได้ไหม ซึ่งมันเนี่ยก็รับเอาไว้ด้วยความเต็มใจ ถ้าในฐานะเพื่อนแล้วก็ขอรับไว้ก็แล้วกัน และภาพก็ตัดมาที่เจ้าแว่น ไอ้เจ้าแว่นมันก็ได้รับของขวัญเหมือนกัน ในระหว่างนั้นมันก็ดูไลน์ของมันเลย ซึ่งมันก็ทักไปหาซัตสึกิ แต่ซัตสึกิก็ไม่ตอบ แถมไอ้เจ้าพระเอกนั้นก็ทักมาด้วย มาถามว่าซัตสึกิอยู่ที่ไหน ถ้ารู้ก็บอกสันทีเถอะ ในระหว่างนั้นซัตสึกิก็ตอบแชทมันกลับมา มันก็ตกใจอ๋อเอาจริงดิ แล้วมันก็บอกกับไอ้เจ้าพระเอกว่าพรุ่งนี้มาเจอกันได้ไหม ตัดมายังพรุ่งนี้ ซึ่งไอ้เจ้าพระเอกกับไอ้เจ้าแว่นก็อยู่ที่ร้านหนังสือ ซึ่งไอ้เจ้าแว่นเนี่ยมันก็ปกติ แต่ไอ้เจ้าพระเอกมันไม่ปกติ ก็คือมันนั้นพยายามหลบหน้าไอ้เจ้าแว่นตลอดเวลา มันก็เข้าเรื่องเลยแล้วซัตสึกิอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันอยากรู้ โอ้โหนี่เนี่ยคือซัตสึกิ โอ้โหไอ้เหี้ยให้เซ็นเซอร์ไว้เออไอ้เหี้ยไม่ใช่ซัตสึกิ นี่ก็คือแม่สาวผมสั้น กูหาแล้วเบิ่มๆแบบนี้ต้องเป็นเธออย่างแน่นอน ไอ้เหี้ยต้องเซ็นเซอร์รัวๆไม่งั้นกูบินแน่ ซึ่งเธอเนี่ยก็กำลังกังวลกับเตาปฏิกรณ์ของเธอที่มันใหญ่เบิ่มพอเธอเดินออกมาจากร้านแล้วเนี่ยก็ต้องเจอกับคนรู้จักซึ่งมีชื่อว่าซิมาดะทั้งสองเนี่ยก็มาซื้อของก่อนที่จะไปทัศนศึกษาด้วยกันแถมอิชิฮาระยังได้รู้จากปากเธอว่าไอ้เจ้าแว่นเนี่ยมันมารอใครบางคนอยู่ที่นี่ด้วยหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไอ้เจ้าพระเอกกับไอ้เจ้าแว่นซึ่งไอ้เจ้าแว่นมันก็สารภาพว่ามันไม่รู้ว่าซัตสึกินั้นอยู่ที่ไหนไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยมันก็ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากเพราะว่ามันรู้ว่าไอ้เจ้าแว่นเนี่ยโกหกว่ามันนั้นคบกับซัตสึกิซึ่งรู้ว่าซัตสึกินั้นบอกให้นายทำว่าให้นายนั้นแกล้งคบกับเธอและสิ่งที่มันโกรธที่สุดก็คือไอ้เจ้าแว่นนั้นร่วมมือกับเธอแล้วไอ้เจ้าแว่นมันก็บอกว่าซัตสึกินั้นทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ฉันอยู่นะจะเอาไหมแล้วเมื่อวานเนี่ยเธอเพิ่งทักกลับมาซึ่งมันก็เอาให้เจ้าพระเอกดูนั่นแหละสิ่งที่เธอติดต่อกลับมาก็คือจะพูดครั้งสุดท้ายอย่าติดต่อกลับมาหาฉันอีกไอ้ควายจบบริบูรณ์ ไอ้เจ้าพระเอกอ้าปากค้างเลยอ้าว ไอ้เหี้ยแรงชิบหายจบบริบูรณ์แล้วซึ่งไอ้เจ้าแว่นมันก็รู้อีกว่าเธอนั้นบอกว่าเธอนั้นจะย้ายไปอยู่ที่ห่างไกลแล้วก็ไม่พึ่งพาครอบครัวอีกซึ่งไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยก็จิตตกมาก เราจะไม่ได้เจอเธออีกแล้วสินะตัดมายังฟังแม่สาวผมสั้นเพื่อนของเธอก็ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เจ้าวาตาลิซึ่งมันก็มีข่าวเลยนะว่าไอ้เจ้าพระเอกนั้นเป็นไอ้สารเลวที่ทิ้งแม่สาวผมสั้นซึ่งเธอก็บอกว่าเรื่องโดนทิ้งเนี่ยมันก็จริงแต่ว่าเขานั้นไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นโดยไม่คิดหรอกนะเขาต้องมีเหตุผลของเขาอยู่แน่ๆแต่ว่าเธอนั้นก็บอกไปว่าจริงๆแล้วเธอก็อยากกลับไปเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่แค่เพื่อนแบบนั้นนะอยากเป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟนไอ้เหี้ยร้องไห้ออกมา เฮ้ยพูดเองร้องไห้เองตอนมายังฝั่งไอ้เจ้าพระเอกในตอนนี้ไอ้เจ้าแว่นมันก็แนะนำให้ไปคบกับแม่สาวผมสั้นเหมือนเดิมเพราะว่าซัตสึกิเนี่ยไปหาไม่ได้แล้วมันก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่สาวผมสั้นเนี่ยคิดกับมันแค่เพื่อนแต่ในระหว่างนั้นแม่สาวผมสั้นก็เดินมาพอดีโอ้โหจังหวะเหมาะเจาะเลยหลังจากนั้นทั้งสองก็มาคุยกันแล้วก็ซื้อของไปด้วยซึ่งน้องสายของแม่สาวผมสั้นเนี่ยก็ได้ช็อกโกแลตมาจากซูซูด้วยในระหว่างนั้นเจ้าพระเอกมันก็สังเกตได้ว่าตาของเธอนั้นมันแดงมันแดงแปลกๆพอมันลองเข้าไปจับดูแล้วเนี่ยอ้าวเธอร้องไห้อ้าว มันก็เออเชื่อทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะหลังจากนั้นมันก็มาผ้าเช็ดหน้าให้ <laughs> รู้สึกว่าสองคนนี้จะกลับมาคบกันนะ <laughs> ไอ้พวกมึงมึงอย่า spoil ให้กูฟังนะกูรอดูอนิเมะกูไม่อ่านมังงะเว้ยมึงอย่าเพิ่งมา spoil ในคอมเมนต์ตูตัดมายังโรงเรียนซึ่งคุณครูก็บอกว่าทัศนศึกษาปีนี้จะไปทัศนศึกษาที่โอกินาวารู้สึกว่าชื่อมันคุ้นๆนะซึ่งหัวหน้ากลุ่มเนี่ยก็มีอิชิฮาระกับเพื่อนของเธอก็คือแม่สาวอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อเธอแล้วแล้วก็ไอ้เจ้าพระเอกวาตาลิแม่สาวผมสั้นถึงกับเขินเลย <laughs> เรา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 ได้อยู่กลุ่มเดียวกับวาตาลิซึ่งก็เป็นฝีมือของไอ้เจ้าแว่นก็คือมันจะทำให้เรื่องที่มันไม่ดีของไอ้เจ้าพระเอกนั้นมันมันหายไปมันซาไปแต่ไอ้เจ้าแว่นก็บอกว่าแต่ข้างในใจของฉันมันยังเจ็บก็เถอะนะไม่เป็นไรแล้วมันก็บอกว่าเออไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบไอ้เหี้ยมีปมแน่นอน มันน่าจะเคยเข้ากับใครๆคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ ออกมายังข้างนอกแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแว่นมันก็คุยกับโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ ซึ่งแม่สาวผมสั้นเนี่ยก็เจอพอดีก็สังเกตเห็น ตัดมายังบ้านไอ้เจ้าเพกซึ่งไอ้เจ้าเพกมันก็ถึงกับตกใจอ้ออ้อ ทำไมล่ะ เพราะว่าอ้าเอ้ย <laughs> โอ้โห คุณป้าอย่างเด็ดเลย โอ้เธอเด็ดจริงๆ คุณป้าก็กะว่าจะไปโรงเรียน ก็คือคุณป้านั้นนึกว่าไอ้เจ้าเอกนั้นโดนแกล้ง และมันก็บอกว่าเออเรื่องทัศนศึกษาคือว่าผมจะไปนะ ผมจะไปผมตัดสินใจแล้ว คุณป้าก็หันกลับมาด้วยความตกใจอ้าอะไรเนี่ยกูกะว่าจะไปถามคุณครูเรื่องนั้น ซึ่งคุณป้าเนี่ยก็ซื้อหนังสือมาเยอะแยะเลย ก็คือวิธีรับมือกับไอ้เจ้าเอกวัยรุ่นต่อต้าน คุณป้าถึงกับเขินเลยกูทำเชี่ยอะไรลงไปเนี่ย ซึ่งไอ้เจ้าเอกเนี่ยมันก็อ๋อหรือว่าคุณป้านั้นจะเป็นห่วงเราเออหลังจากนั้นมันก็มาวางแผนนั่นก็คือเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็รูปสุดท้ายก็ไปให้กับซัตสึกิไม่ได้ แล้วก็ตัดมายังวัดทัศนศึกษา ในระหว่างนั้นไอ้เจ้าพระเอกก็นั่งกับแม่สาวผมสั้น ก็กะว่าจะไปทัศนศึกษาที่โอกินาวาแล้วเราก็จะได้รู้วันเกิดทั้งสองด้วย ซึ่งแม่สาวผมสั้นก็เกิดเดือนมิถุนาส่วนไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยก็เกิดในเดือนเมษา แล้วมันก็บอกว่าเออคือว่าผมทำตัวปกติต่อหน้าเธอไม่ได้ จะว่ายังไงดีล่ะ ถ้าเราได้มีโอกาสรู้จักกันมากกว่านี้ก็คงดีนะสิ แม่สาวผมสั้นก็บอกเลยเราจะเริ่มตอนนี้ไม่ได้เหรอ ขอเริ่มตอนนี้ได้ไหม แล้วเราก็จะได้รู้อีกว่าซูซูในตอนนี้ก็ไม่ได้ติดไอ้เจ้าพระเอกแบบติดแกกเหมือนแต่ก่อนแล้ว ในระหว่างนั้นแม่สาวเพื่อนเนี่ยก็เอาขนมมาให้ทั้งสอง เอาขนมหน่อยไหม ในระหว่างนั้นไอ้เหี้ยเวลาเยอะแยะมึงไม่ตกมึงมาตกตอนนี้ดันตกใส่ที่สำคัญซะด้วย <laughs> โอ้โห แม่สาวผมสั้นก็พยายามหยิบออกมาให้นะเออขอโทษนะ อย่าตุกติกนะ <laughs> อย่าตุกติกนะวาตาลีไอ้เหี้ยแล้วก็ตัดไปที่หอพักทุกคนเนี่ยก็มาพักนั่นแหละ แต่ว่าแม่สาวผมสั้นเนี่ยก็วิ่งสวนออกมา เพราะว่าไอ้เจ้าแว่นนั้นเอาโทรศัพท์มาให้เธอ เพราะว่าเธอลืม ในระหว่างนั้นก็มีพวกหนุ่มๆบอกว่าเออผู้หญิงคนนั้นโคตรน่ารักเลยอ่ะก็คือว่าอยากจะจีบ แต่ในระหว่างนั้นแม่สาวผมสั้นเนี่ยก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอ๋อ ซึ่งนั่นก็เป็นอ๋อไอ้ตายที่ซัตสึกิมาด้วย โอ้โหแบบนี้เวรแน่ซัตสึกิก็ถึงกับอึ้งอ๋อนั่นอิชิฮาระนี่นะซึ่งซัตสึกิก็บอกว่าเออเรารีบเพ่นกันเถอะไม่รู้จักพวกนี้เลยสักนิด ในระหว่างที่ทั้งสองเดินด้วยกันเนี่ยทั้งสองก็คุยกันแล้วนะว่าซัตสึกินั้นก็พักอยู่โรงแรมเดียวกัน แล้วก็กังวลด้วยว่าเจ้าเอกนั้นมันจะรู้หรือเปล่าเจ้าแว่นก็บอกไม่ต้องกังวลหรอกนะเพราะว่าทั้งสองนั้นไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว ในระหว่างที่เจ้าแว่นอยู่คนเดียวเนี่ยก็มีคนพุ่งเข้ามา ซึ่งก็ เป็นซัตสึกิที่พุ่งเข้ามาถีบเกือบโดนเป้ามันแล้วก็บอกว่านายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไอ้เจ้าแว่นฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่านายนั้นเป็นคนทำทุกอย่างทั้งที่ฉันไม่ได้ส่งข้อมูลให้นายทำไมนายถึงรู้ล่ะแล้วสาเหตุที่มันรู้เนี่ยก็คือมันนั้นรู้จากแนวทางโมเสกก็คือค้นหาว่ามีโรงเรียนไหนบ้างที่ไปทัศนศึกษาที่โอกินาวาในสัปดาห์หน้าแล้วก็เลยเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็ได้เพื่อนในนั้นแล้วก็ให้พวกเขานั้นช่วยเหลือแล้วก็ได้รู้ว่าเธอนั้นไปเรียนอยู่ที่ไหนไอ้เหี้ยกูกลายเป็นคนโง่ทันที เฮ้ยกูกลายเป็นคนโง่ทันทีไอ้ชิบหายโคตรเก่งซัตสึกิเนี่ยบอกเลยว่าถึงกับหน้าเสียเชื่ออะไรเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนายเนี่ยโคตรน่ากลัวน่ากลัวมากเธอเนี่ยก็อยากจะต่อยแว่นมันให้แตกทันทีแต่มันก็บอกว่าต่อยได้นะแต่อย่าต่อยแว่นได้ไหมซึ่งเธอเนี่ยก็ทวงทั้งที่บอกว่าจะอยู่ข้างซันแท้แต่มันก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้บอกไอ้เจ้าโอนาโอโตะสักนิดเลยนี่นาซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่อยากเจอไอ้เจ้าพระเอกมากไม่อยากเจอเลยสักนิดก็คือไม่อยากเจอไม่อยากเจอแล้วภาพก็ตัดมาแม่สาวผมสั้นซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รู้รู้ด้วยกันนั่นแหละว่าซัตสึกินั้นมาที่นี่เหมือนกันซึ่งเธอเนี่ยก็กังวลว่าไอ้เจ้าเอกนั้นจะเจอกับซัตสึกิไอ้เนี่ยทั้งสองเจอกัน โอ้โหไอ้เหี้ยพูดปุ๊บเจอกันปั๊บเลยไม่ใช่แค่นั้นไอ้เจ้าเอกก็อยู่ด้านหลังซะด้วยเอ้า ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็พยายามไม่ให้เจ้าเอกนั้นเจอกับซัตสึกิแต่พอมาครั้งที่สองแล้วเนี่ยก็เจอกันไม่ว่าครั้งไหนจนถึงครั้งที่สี่ทั้งสองเนี่ยก็พยายามลากไอ้เจ้าเอกออกไปไม่ให้เจอกับซัตสึกิแน่นอนว่าไอ้เจ้าเอกนั้นก็เห็นเธออยู่แล้วไอ้เจ้าเอกก็อ๋อซัตสึกิซัตสึกิอ้าว ซึ่งเป็นฝีมือของไอ้เจ้าแว่นอีกแล้วมันก็สารภาพไปเลยว่ามันนั้นอยากให้โอกาสทั้งสองได้คุยกันซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่อยากคุยเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนโดนปฏิเสธแต่ไอ้เจ้าแว่นมันก็บอกว่าอยากให้เธอนั้นคุยกับไอ้เจ้าพระเอกมากกว่านี้แต่ใจจริงก็อยากให้มันนั้นไปคบกับอิชิฮาระเหมือนกันแถมมันยังบอกว่าตอนที่ซัตสึกิหายไปเนี่ยมันนั้นเสียใจมากๆโคตรเสียใจเลยหลังจากนั้นซัตสึกิก็มารอไอ้เจ้าพระเอกซึ่งไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยมันก็มาซื้อของกับแม่สาวผมสั้นไอ้เหี้ยมาแอบมอง เอ้ยซัตสึกิมาแอบมองเว้ยโอ้โอ้ทั้งสองอยู่ด้วยกันซึ่งทั้งสองเนี่ยก็คุยกันอย่างมีความสุขหรือเหมือนว่าจะซื้อกระเป๋าคู่ด้วยกันแล้วเจ้าเพลงนั้นก็เห็นหลังซัตสึกิที่กำลังเดินจากไปอ๋อซัตสึกินี่นะซึ่งมันก็ไม่อยากจะเชื่อไม่ไม่ไม่ใช่ซัตสึกิหรอกไม่ใช่อย่างแน่นอนก็ไม่ได้เข้าไปทักโอ้ยตัดมายังค่ำคืน โอ้เซ็นเซอร์ไว้เจ้าหนุ่ม <laughs> ไอ้เหี้ยต้องได้เซ็นเซอร์ไว้นะไม่งั้นกูโดนอีกแน่ แล้วแล้วก็มาถึงวันที่สองซึ่งแม่สาวเพื่อนเนี่ยก็ตกใจมากทำไมล่ะทั้งสองถึงโคจรมาเจอกันทุกทีในระหว่างนั้นวาตาริก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วฉันรู้สึกว่าฉันเจอซัตสึกินะหรือว่าฉันตาฝาดไปเองแต่มันก็แก้ตัวไปว่าเราไปถ่ายรูปด้วยกันไหมพอมาแล้วเนี่ยมันก็ตะโกนบอกว่าฉันจะบอกให้เธอฟังชัดๆนะอิชิฮาระคือว่าฉันเห็นฉันเห็นซัตสึกิเมื่อวานฉันก็เห็นด้วยวันนี้ฉันก็เห็นหรือว่าฉันอาจจะหลอนไปช่วยบอกฉันได้ไหมซึ่งแม่สาวผมสั้นก็บอกว่า นายไม่ได้หลอนหรอกนะนั่นเป็นซัตสึกิจริงๆแล้วมันก็วิ่งเลยทีนี้เนี่ยเอาซัตสึกิจริงด้วยวิ่งเลยไอ้เหี้ยวิ่งยาวเลยทีนี้เนี่ยมันก็วิ่งออกตามหาเธอเพราะว่าอีกเดียวเนี่ยก็จะได้กลับแล้วพอวิ่งมาไปเจอแล้วเนี่ยก็ร้องเลยเรียกเลยซัตสึกิ ซัตสึกิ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 ก็ได้ยินเสียงไอ้เจ้าพระเอกซะด้วยแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เดินจากไปทันทีแล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่สิบเก้าคือจะบอกตรงๆเลยนะเด็กๆในตอนนี้เนี่ยพี่เศร้าม่านรูด <laughs> เศร้าม่านรูดมาสปอยอนิเมะเข้าใจหรือเปล่า พี่ต้องเศร้าม่านรูดเสียงมันก็จะก้องก็คือเขาเศร้าม่านรูดมาทำการแท็บกันแต่พี่เนี่ยไอ้เหี้ยโวกเวกโวยวาย <laughs> ไอ้เหี้ยพูดทั้งคืน ทั้งห้องข้างห้องเขาก็ต้องได้ยินอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านานๆพี่มาสปอยครั้งพวกเขาเนี่ยก็มาทำการใส่ featuring กันแต่ต้องมาฟังเสียงไอ้เหี้ยนี่แม่งพูดทั้งคืนจนจนเช้า <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนถ้าพี่ได้ห้องใหม่เนี่ยพี่จะทำให้มันดีมากกว่านี้ก็คือตอนนี้มันหลายสิ่งหลายอย่างมากอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าพี่จะเปลี่ยนเวลาลงคลิปใหม่แล้วก็คือลงวันเว้นวันแต่ว่าลงวันนี้พรุ่งนี้หยุดแต่พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งพรุ่งนี้ที่หยุดเนี่ยพี่จะไปลงช่องโลกอนิเมะสองวันนี้ลงอนิเมะหนึ่งพรุ่งนี้ลงอนิเมะสองใช่พี่จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะเป็นคนละเรื่องกันนะโลกอนิเมะหนึ่งเนี่ยถ้าลงเรื่องไหนก็จะลงเรื่องนั้นให้มันจบแล้วก็โลกอนิเมะสองถ้าลงเรื่องไหนเนี่ยก็จะลงเรื่องนั้นให้มันจบพี่จะไม่สลับกันพี่อุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้ขอให้คอมเมนต์แล้วก็ดูให้จบนะสิ่งอื่นเนี่ยทำตามใจได้เลยขอแค่ดูให้จบแล้วก็กดคอมเมนต์เท่านั้นถ้าใครไม่ทำเนี่ยขอให้เป็นเกย์
ยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้และแม้ตอนโน